เราก็คงจะนำท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเข้าสู่ในช่วงของพิธีการค่ะ
ครับในช่วงเวลานี้นะครับจะได้ขอกราบเรียนเชิญ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านสุภชัยเอี่ยมสุวรรณมาทำพิธีปิดกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ครับ
ค่ะ ในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีค่ะได้นำท่านผู้มีเกียรตินะคะได้กล่าวถวายพระพรชัยมงคลและร้องเพลงเพลงสดุดีมหาราชาและเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะและเปล่งเสียงคำว่าทรงพระเจริญพร้อมๆกันสามครั้งค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ
ค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านที่อยู่ในบริเวณนี้ทั้งหมดเลยค่ะทุกท่านเลยค่ะออกมายืนด้านหน้าเลยนะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้เรามาปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ด้วยกันนะคะมาถึงในช่วงท้ายของกิจกรรมเทิดพระเกียรติแล้วนะคะ
ครับในช่วงโอกาสนี้
ปลื้มใจอย่างยิ่งนะคะขอเรียนเชิญค่ะขอเรียนเชิญมาทั้งหมดเลยค่ะ
ครับช่วงโอกาสนี้เราจะได้ถวายความจงรักภักดีนะครับต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ค่ะขอเรียนเชิญเลยนะคะขอเรียนเชิญเลยค่ะ ได้มาเข้าแถวด้านหน้าเลยนะคะปรับเป็นสองแถวสามแถวก็ได้นะคะเพื่อความสวยงามค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะขอเรียนเชิญเลยนะคะ
ครับตอนนี้ที่กรุงเทพมหานครนะครับก็ยังคงปั่นกันอยู่